สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามผลงานที่เราได้ทำเอาไว้นะครับ ประมาณ เจ็ด วันนะครับ ที่เราจะดูการเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนที่มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับโรคต่างๆนะครับ แล้วก็สภาวะที่ทุเรียนเกิดความเสื่อมโทรมใน สิ่งที่เกิดขึ้นใน รูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคการทำสารหรือ ระบบรากที่เสียนะครับ หรือ ความสมบูรณ์ของต้นที่ไม่ได้รับสารอาหารในรูปแบบต่างๆนะครับ วันนี้เราจะเข้าไปดูว่าผลของการเปลี่ยนแปลงที่เราทำไว้ ตั้งแต่ เริ่มต้นนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก เจ็ดแปด วันเนี่ยมันจะมีผลการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ซึ่งมันเป็น เขาเรียกว่าดูผลการเปลี่ยนแปลงระยะสั้น แล้วเราก็จะติดตามผลจนดูในระยะยาวนะครับ แล้วก็ดูว่า ต้นไม้ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในการรักษาป้องกันและฟื้นฟูเนี่ย มันจะกลับสู่ในสภาวะปกติ ได้ประมาณไหนในแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละรูปแบบนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาแถวแถวซึ้งนะครับ แถวแถวซึ้งแถวแถวขลุงนะครับ นะครับ เรามาติดตามชมนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขูดดูนะครับว่าแผลมอดมันเป็นยังไงครับที่มันเป็นรู นี่ ครับรูรอยแผล
อันนี้คือไอ้ที่ขูดเนาะ
ใช่ เห็นไหมมันจะเป็นจุดๆครับมันลาม
เนี่ย มัน มันลามมันเนี่ย ดูนะมันลามเนี่ยมันลามเชื้อมันลามเนี่ยเนี่ย
ครับ ครับมันลามเป็นจุดๆตามรอยรอยรอยเจาะเลยอ่ะ
นะ นะ
ถ้าเกิดไม่ขูดมันจะมองไม่เห็นไง
อืมเนี่ยอย่างเงี้ยยังดีอยู่เนี่ยเนี่ยนะเนี่ยคือมัน
ครับอ่าใช่
อืมอืม
ลามไหม
ใช่
อืม
ลามออกจำๆ
อือฮึ
อืม
อือฮึ
นี่เห็นไหม
นั่นแหละใช่ไหม
มันลาม
ใช่
มันลาม
อันนี้นี่คือรูมัน รูมันที่เจาะ
เออ
เนี่ยรูที่เจาะเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยรูที่เจาะเนี่ย
อืมเดี๋ยวเอานี่ไปเชลได้มาฉีดดูสิ
เนี่ยรูที่เจาะ อือฮึ ใช่ ใช่
มันจะออกมาจริงเหรอ
เนี่ยเนี่ยนี่ไงรูรูมันเห็นไหม
อืม
รูมอดเนี่ย เนี่ยรูมอดเห็นไหมรูเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นตามแผลเลยมันจะไปตามรู
มันจะออกมาเลยเหรอฉีดอ่ะ
เดี๋ยวดูดิ เขาจะทำให้ดูนี่เนี่ย
นี่คือมันดีหรือไม่ดีวะ
เอามันค่อยๆเนี่ยมันค่อยๆมาแบบนี้ไงแต่มันจะมาตามรอยไงเนี่ย
อันนี้คือมอดเหรอ
อ่าแต่เราก็ค่อยๆฉีดคุมไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เห็นพี่เพราะว่าเดี๋ยวใบอ่อนมันจะเริ่มออกไง
เออเออเออนะ อืม
อ่าตอนนี้มันอ่าตอนนี้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับพี่
เออ สองสองแต่งวดแรกครั้งแล้วก็เมื่อวานอีกครั้งหนึ่ง
สองครั้งนะครับ เมื่อวานเพิ่งเมื่อวานนะครับ
เพิ่งวาน
อ่าเพราะนั้นเหมือนกับว่าประมาณหกเจ็ดวันแล้วก็เว้นแล้วก็ฉีดตรงนี้
อืม
เอ่ออาการของมันที่พอสังเกตได้เป็นยังไงบ้างพี่
มันรู้สึกว่าใบมันมันถอดเลยอะใบมันเหลืองเลยอะหลังจากฉีดไปครั้งแรกอะ
ใบมันถอด มัน ครับ
ครั้งแรกแล้ววันที่สองที่หลังจากฉีดนะมันจะถอดจะออกใบเหลืองเลย
ครับ
แล้วมันก็เหลืองเหลืองลงมา
ครับ
อืมแต่เราคิดว่า มัน <laughs> มันมันมันยังไงดีอะมันห้าสิบห้าสิบหรือเปล่า
มันปลิใบอ่อน ครับอืม
อืมหรือว่ามันกำลังไล่อยู่
ครับใช่ใช่เพราะว่าพอพอปฏิกิริยาที่เราทำเสร็จปุ๊บมันออกอาการให้เห็นเลย
มันกำลัง เออ
ครับแต่มันก็จะมีใบอ่อนที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้
อ่าเออ ถ้าถ้าสมมุติว่า
ครับ
ใบอ่อนมันเกิดน่ะไอ้ไอ้อย่างนี้ไม่ไม่ต้องพูดแล้วเพราะมันมันเคยมี
มันแตก ครับ
มัน
อยู่แล้ว
ครับอ่า
อ่า
เคยมาก่อน
โอเค
โอเคแต่ข้างบนอะ
อยากได้แถบๆเนี้ยอ่าแถบๆเนี้ย
อ่าอ่าโอเค
รอ
ถ้าแถบนี้มันโอเคนะแสดงว่าใช้ได้ใช้ได้เออ
ครับ ใช้ได้ครับ อันนี้เวลา
เราอยากดูโซนนี้อย่างเดียว
ครับ
นั่นน่ะมันก็เริ่มมาแล้วนะเล็กๆเล็กๆอ่ะโอ
ไอ้ โซนล่าง อืม
อ่า
เค
เออ
ครับ
รอดูอีกอาทิตย์หนึ่งครับพี่
อันนี้
เฮีย
ผมมั่นใจมากเลยเพราะว่ามันเริ่มมาแล้วแปะดู
อืม
อือฮึ
มันเริ่มมาเล็กๆเห็นปะ
งวดที่แล้วอ่ะไอ้ยปีที่แล้วอะตอนนั้นนะมันก็แบบนี้แหละ
ครับ ครับแล้วก็ร่วง
อืมแล้วก็เหมือนใบอ่อนมันจะเริ่มมา
แล้วก็หายแห้ง
แล้วแล้วก็ช็อกไปเลย
ช็อกน็อกไปเลย
อ๋อ
เออ ช็อกไปเลยก็โดนเลื่อยไปเลยก็เลยหายไปเลยนี่
อ่า
ครับผม
<laughs> สบายใจเดี๋ยวไปดูลองดู
อ่าต้องดูต้องค่อยๆดูค่อยๆทำ
อ่า
โซนอื่นครับ
ไปเรื่อยๆพี่
เออมันต้องใช้เวลานิดนึง
ครับ
ครับผมต้องใช้เวลาหน่อย
นะว่า เออ
ครับ
เอาลองดูลองดู
ได้ได้ได้
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยเป็นเป็น
อ๋อมันนี่มีอะไรจะเสียแล้วไงเออ
ครับผม
ใช่
เออ
ตรงเนี้ยเป็นแหล่งโล่งนะพี่ ทุลูก มันก็เพิ่งเจ็ดวันนะพี่เนาะ
เจ็ดวันเนาะแต่วันเนาะ
ใช่ แล้วแล้วเราทำแค่แบบครั้งหนึ่ง
วันนี้เออใช่วันที่เรามาฉีดวันที่ยี่สิบสอง
ห้าสิบสอง
ครับ
ใช่ครับพี่
เออวันนี้วันสามสิบแปดวันเนี่ยเออ
วันที่ยี่วันนี้วันที่สามสิบ
ครับ
วันแปดวัน
แปดวัน
แปดวัน
อาทิตย์หนึ่ง
ครับผม
อืม
อืม มันก็ไม่เริ่มลามเนาะพี่แต่ว่า
ใช่แต่โดยรวมๆนะมันก็ไม่เห็นมีเยิ่มทำไมแต่แต่ลามก็จะมีลามเยอะงี้ไหม
ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยรูมอดออกมาใหม่เห็นไหมพี่เนี่ยเนี่ย
เออ เออ เออ
เนี่ยเนี่ยรูมอด เนี่ยรูมอดทั้งนั้นเลยเนี่ย
เมื่อที่แล้วเราก็นึกว่ายาเนี่ยมันผสมกับเคมีไม่ได้แล้วก็เลยไม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรูมอด
อืม
นี่นี่คือมอดมันเข้ามาแล้วแสดงว่าเปลือกมันดีแล้ว
เออ เออ อ่า
ถ้าถ้าเปลือกมันเป็นโรคเนี่ยมอดจะไม่ค่อยเข้า ถ้าเปลือกมันเริ่มหายเริ่มแห้งเนี่ยมอดเข้าแล้วเพราะเปลือกมันนิ่ม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ครับมอดจะกินเนี่ยทั้งนั้นเลยแล้วเราก็เข้าใจผิดว่ามันเป็นลามของโรค
เออ เออใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรูมอดทั้งนั้นเลยเนี่ยมันเข้ามาแล้วเนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออ เออ
เนี่ยผมผมไปสังเกตดูเพราะมันมีอยู่แปลงหนึ่งมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเป็นจุดขึ้นไปอย่างนี้เลยเนี่ยเป็นแถวเงี้ย
อืม ใช่สามารถจะเป็นอย่างนี้ยที่เวลาเป็นโรคนะ
เราก็นึกว่าโรคเนี่ยเนี่ยเรานึกว่าโรค
เออ
รูมอดทั้งนั้นเลย
เออ
มอดมันเข้าไปกิน
อืม
แสดงว่าเปลือกเนี่ยมันโอเคของมันแล้ว
อืม
มอดก็ทำหน้าที่ของมันต่อ
เออ
ครับ
กินไม้แห้งมาหมดแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่ามันไม่มีโรคไงมอดก็เลยเข้า
เออ งั้นเดี๋ยวต้อง
เรื่องมอดพี่ดูเรื่องมอด
งั้นก็ นั่นนั่นนั่นก็จะซ้ำไปเลยเนาะ
ได้
ซ้ำหมอดอีกทีเนาะ
ใช่สามมอด
เออ
พี่เอาไอ้ตัวนั้นผสมด้วยก็ได้
ไอตัวยาที่ให้ไว้นะอืม
ใช่ใช่ สักเอ่อตอนเมื่อวานมันฉีดไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ผสมสักยี่สิบซีซีก็ได้
อ๋อ
ยี่สิบซีแล้วก็อัดพร้อมยาพร้อมมอดเลย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายไว้อีกขวดหนึ่ง
อ่าได้ <laughs> นี่คือคือตอนแรกเนี่ย ผมก็ให้บูรณาการเรื่องมอดเอาเองไง
อืม
เนี่ยเนี่ยพี่ดูดิ
อืมนี่ไงมาได้ยัง
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมรูมอดทั้งนั้นเลยเนี่ยพี่ดูเนี่ย
เออ
นี่เนี่ยรูมอดทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมเป็นจุดจุดจุดเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
เออ อืมอืมเห็นแล้วแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้ามาพี่สังเกตได้เลยว่าแผลเริ่มหายมอดเข้ามาทันที
อืม
นี่คือมิถ้าเป็นของผมก็คือมันบ่งบอกถึงว่าแผลที่มันจะหายแล้ว
อืม
ดีขึ้นไม่ใช่ถึงว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะดีขึ้น
อืมเออ
ครับ
เออ งั้นเดี๋ยวจัดการเลยเนาะ
ครับ แล้วตอนนี้พี่ก็จะดูว่ามันจะไม่เป็นแผลแบบนี้ละ
อ่า
อ่า